สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่ 26 มิถุนายน เดี๋ยวมื้อนี้เรามาสัมภาษณ์น้องบรรจงแม่นบ่ บรรจง ป้องคำสิงห์ เป็นคนจังหวัดใด
จังหวัดสกลครับ
สกล อำเภอหยัง
อำเภอสว่าง
สว่างแดนดินสมัครกับพี่อิ๋วทางออนไลน์บ่
สว่างแดน ทางออนไลน์ครับ
ออนไลน์ ผู้ใดแนะนำ ไผแนะนำ
รุ่นพี่ที่เขาเจ้าไปก่อนครับ
หมายถึงว่าอยู่ไต้หวันพู้นเหรอ
ครับผม
อ๋อ เขาบอกว่าจั่งใด
เขาเจ้าให้
ให้เบอร์
ทางออนไลน์นี่ล่ะมา
อ๋อ ให้เบอร์พี่ หรือว่าให้ LINE พี่ไป
อิหยัง เพจไหม
เพจ โอ้ ให้เพจ แล้วติดต่อพี่มาทางเพจเลยเหรอ หรือว่าโทรถามก่อน
ครับ น่าจะติดต่อมาทางเพจแหล้วครับ
ทางเพจ ย้านบ่ ย้านบ่ตอนแรก
บ่
บ่ย้าน
บ่
<laughs> โอ้ย จอหูใหญ่แท้พุ้นน่ะ หู มาวีซ่าวันที่เท่าใดหือ เดี๋ยวเด้อ มื้อนั้นคนหลายๆนะ พี่จำบ่ได้ จำวันที่ได้บ่
บ่
บ่ หลังจากวีซ่าจักมื้อนี่ 10 ฮอด 10 มื้อบ่ 10 กว่ามื้อบ่หือ พี่แจ้งบินหลังจากวีซ่า
ประมาณ
วีซ่าเสร็จแล้วก็แจ้ง พี่ก็แจ้งบินเลย บ่โดนเนาะจากตั้งแต่เดินเรื่องจนมาถึงมื้อบินนี่
บ่โดน
ไอ้อันนั้นละจักมื้อ จักเดือน
โอ้
ประมาณ
เกือบสอง
2 เดือน ประมาณ 2 เดือน เออ ประมาณ 2 เดือนเนาะ อยู่สว่างแดนดิน อยู่แถวใด อยู่สกลแถวใด
อยู่บ้านท่า
บ้านทาแถวใด
บ้านท่าสะอาด
บ้านทาสะอาด ไอ้มาเห็นบริษัทอิหยังจั่งซี้ ตื่นเต้นบ่ หรือว่าจั่งใด เป็นจั่งใด ย้านถูกหลอกบ่
ก็ชิลชิล
ชิลๆ <laughs> ไปเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยัง
โรงชุบ
โรงชุบ โรงชุบสังกะสีเด้อ เออ อ่ะ ไปก็สู้ๆเนาะ ผู้ใดอยากมาสมัครงานกับพี่อิ๋วก็แนะนำในไทบ้านเจ้าของนะ ไทบ้านหยังเกาะ
ไทบ้านท่า
บ้านทา เอาบอกแม่ แนะนำแม่มาสมัครงาน
มาเด้อ มาสมัครงานเด้อ
<laughs> อยู่บ้านทาแม่นบ่
ครับ
บ้านทาเนาะ เออ ได้บิน โอเค ถูกกฎหมายเด้อจ้ะ บินถูกกฎหมาย ถูกต้องผ่านกรมแรงงานจ้า เอา ขอบคุณน้องบรรจงหลายๆจ้ะ โอเค